สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Two Line Horror Story นิทานสยองสองบรรทัดสำหรับเรื่องราววันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Pact of Eibon Street อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณขอ จงกลัวในสิ่งที่เขาให้ ถนน Eibon Street ไม่ได้ปรากฏใน Google Map หรือแผนที่ใด ๆ ที่เป็นทางการ มันเหมือนจะมีอยู่แค่บางคืน บางชั่วโมง และบางผู้คนเท่านั้นที่จะมองเห็น อเลสซานโดร โรซี่ เป็นนักเขียนนิยายผู้ล้มเหลวที่ต้องการพักจากความวุ่นวายในมิลาน เขาเดินทางมายังเมืองเล็กๆ ทางตอนเหนือของอิตาลีที่มีชื่อว่าเซนต์อาเกนโต เมืองที่มีเสน่ห์คลาสสิก และก็อากาศเย็นเยียบจนน่าหลงใหล เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อบ้าน แต่ว่าขณะเดินหลงในตรอกสายหนึ่ง เขากลับพบประกาศขายบ้านติดกระจกหน้าต่าง บ้านไม้สองชั้นเก่าคร่ำคลั่งท่ามกลางหมอกหนาทึบ และก็ไม่มีบ้านหลังอื่นรอบข้าง เขาเดินไปกดกริ่งเสียงเปิดประตูโดยที่มีใครอยู่ด้านหลัง ในเวลาต่อมาเขาก็เซ็นสัญญากับชายแก่ที่พูดภาษาอิตาลีสำเนียงโบราณ และก็บอกเพียงแค่ว่า ถนนสายนี้ไม่ได้ยินดีต้อนรับผู้เจรจา ในคืนแรกอเลสซานโดรได้ยินเสียงเดินบนพื้นไม้ชั้นบน ทั้งที่เขาอาศัยอยู่คนเดียว เสียงนั้นเบาราวกับมีใครลากเท้าผ่านห้องของเขา และในบางครั้งก็อยู่ที่หน้าประตูห้อง เขาเริ่มเขียนนิยายได้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไอเดียผุดขึ้นมาอย่างไร้เหตุผลเหมือนมีบางอย่างที่มากระซิบในข้างหูของเขายามหลับ กระจกในห้องน้ำก็เริ่มสะท้อนเงาที่ไม่ใช่ของเขา และเขาก็เริ่มฝันซ้ำๆว่าตัวเองนั่งอยู่ในห้องประชุมใต้ดินรายล้อมด้วยผู้คนหน้าซีดนับสิบ ทุกคนสวมชุดสูทสีดำ และทุกคนก็พูดพร้อมกันเป็นคำว่า ยินดีต้อนรับข้อตกลงได้รับการอนุมัติแล้ว
ยินดีต้อนรับข้อตกลงได้รับการอนุมัติแล้ว
คืนหนึ่งขณะที่อเลสซานโดรนั้นเดินกลับจากร้านกาแฟ เส้นทางกลับบ้านเขาก็เปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว ถนนสายอิลโบนสตรีท แม้เขาจะแน่ใจว่าตอนเดินออกมานั้นไม่ได้มีถนนนี้อยู่ ท่ามกลางหมอกมีเงาหนึ่งรอเขาอยู่ ชายในชุดสูทสีดำ หน้าเรียบไม่มีขน ไม่มีขนตา ไม่มีรูจมูก ดวงตาเป็นโพรงสีดำสนิท เธออยากเป็นมากกว่านักเขียนใช่ไหม อเลสซานโดรก็พยายามจะถอยแต่ว่าเขาก็แข็งเหมือนกับหิน ฉันให้ชื่อเสียง ให้ชีวิต ให้ความรัก ทั้งหมดนี้แลกกับการตกลงเพียงคำเดียว ราคาคืออะไรอย่างนั้นเหรอ อเลสซานโดรเนี่ยก็ถาม ชายคนนั้นก็เลยยิ้ม รอยยิ้มของคนที่ไม่มีฟัน แต่ในปากกลับเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องหลายร้อยเสียง และเสียงนั้นก็พูดว่า ราคาก็คือการไม่ถามเรื่องราคา
ราคาก็คือการไม่ถามเรื่องราคา
1 เดือนต่อมาอเลสซานโดรก็กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก หนังสือนิยายของเขาที่มีชื่อว่า The Library Below ถูกแปลออกมามากกว่า 30 ภาษา นักวิจารณ์ชั้นนำยกย่องว่าเป็นผลงานที่เกิดจากอัจฉริยภาพที่เกินมนุษย์ แต่เมื่อเขาอ่านมันอีกครั้งหนึ่ง เขาจำไม่ได้ว่าเขาเคยเขียนมัน มันมีข้อความบางตอนที่ดูเหมือนเขาไม่ได้พิมพ์ และมันก็ปรากฏขึ้นในไฟล์ Word เช่น คุณยอมรับแล้ว ขณะนี้คุณอยู่ในฉบับของเรา ต่อมาแฟนคลับคนหนึ่งก็ฆ่าตัวตายต่อหน้าบ้านของเขา โดยทิ้งข้อความว่า คุณเรียกเขามา ตอนนี้เขาอยู่ในตัวของฉัน ฉันได้ยินเสียงของเขาในฝัน เขาพูดว่าเราจะอยู่ด้วยกันใต้ดินนั้น ตำรวจไม่สามารถจะระบุตัวตนของเธอได้ ไม่มีบันทึก ไม่มีบัตรประชาชน ภรรยาของเอเลซานโดรเนี่ยก็เริ่มละเมอว่า เรายังไม่ได้ตกลงนะ อย่าทำข้อตกลง ได้โปรด ทั้งที่เขาไม่เคยเล่าเรื่องข้อตกลงให้เธอฟังเลย ต่อมาอเลสซานโดรก็ติดต่อพระเภสัชหมอจิตเวชนักไสยศาสตร์ ไม่มีใครช่วยได้เลย ทุกคนที่พยายามจะช่วยต่างก็จบลงด้วยการหายตัวไป เขาเริ่มตามหาที่มาของอิลโบนสตรีทและก็พบว่าชื่อนี้มาจากอิลโบนนักบวชนอกศาสนาในยุคกลาง ผู้เชื่อว่าในโลกของเราก็คือห้องสมุดที่มีชีวิต และทุกวิญญาณก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง หากคุณขายวิญญาณ คุณจะยกสิทธิ์เขียนหนังสือให้ผู้อื่นแทน และก็ในทุกเมืองจะมีถนนเส้นหนึ่งที่ไม่ควรจะเดิน ถนนที่เขาใช้เป็นช่องทางอ่านหนังสือเหล่านั้น ต่อมาอเลสซานโดรเนี่ยก็เริ่มฝันเห็นห้องสมุดใต้ดินซ้ำๆ ตัวอย่างที่เต็มไปด้วยคนสวมหน้ากากผิวมนุษย์ บางคนกำลังพิมพ์หนังสือ บางคนกำลังร้องไห้ กลางโต๊ะก็มีเขายืนอยู่พร้อมกับถือหนังสือเล่มใหม่ ที่ปกมันเขียนไว้ว่าอเลสซานโดร โรซี่ The Man Who Tried to Escape วันหนึ่งชายหนุ่มที่มีชื่อว่ามาโก้ก็เดินผ่านบ้านร้างในซอยอิลบนที่ขึ้นประกาศขายครั้งหนึ่ง เขากดกริ่งประตูก็เปิดเอง มาโกเนี่ยก็พบว่าชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องทำงาน และก็เต็มไปด้วยแผ่นกระดาษที่มันเขียนชื่อเดียวซ้ำๆว่าอเลสซานโดร โรซี่ คุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้อย่างนั้นเหรอครับ มาโกน่ะก็ถาม ชายคนนั้นก็หันมาสีหน้าว่างเปล่า ดวงตาดำสนิท และก็ยิ้มเบาๆว่า ฉันเคยเป็นคนธรรมดา จนกระทั่งเขาเสนอให้ฉันเป็นคนอื่น และภาพก็ตัดไปที่กระจกหน้าต่างที่สะท้อนใบหน้าของเขาที่ไม่ใช่ของอเลสซานโดรอีกต่อไป ท้ายที่สุดแล้วเขาไม่เคยเป็นคนเดิม เพราะเมื่อคุณตอบตกลง คุณก็ไม่เพียงแค่ขายวิญญาณ เพราะว่าคุณจะยอมกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา คนใหม่ที่เขาจะส่งออกไปยังโลกใบนี้ เพื่อเสนอข้อตกลงต่อไป และถ้าคุณเคยได้ยินเสียงกระซิบในหมอก คุณอาจจะกำลังเดินทางเข้าสู่ถนนอิลโบนสตรีทโดยที่ไม่รู้ตัว และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะ และถ้าหากใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้ผมมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ